ทุกคนเคยเจอหนังแบบนี้กันบ้างไหมครับ หนังแนวสดใสสดใส อาจจะเป็นหนังตลกหรือว่าหนังรัก ซึ่งไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์หรือตัวอย่างหนังที่ปล่อยออกมาก่อนที่หนังจะฉายเนี่ย มันก็ทำให้เราเชื่อสนิทใจเลยนะว่าหนังเรื่องนั้นเนี่ย มันไม่น่าจะมีพิษไม่มีภัยกับคนดูอย่างแน่นอน มันน่าจะเป็นหนังที่สนุกแบบเพลิดเพลิน เบาสมอง และพอเราได้ดูเข้าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นอย่างที่เราคิดจริง ๆ ในตอนต้นเรื่องจนถึงกลางเรื่องเนี่ย มันก็รู้สึกสนุกดูแล้วมีความสุขเพลิดเพลินดี แต่พอดูไปเรื่อยๆ จนถึงบทสรุปของเรื่อง ตอนจบกลับไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะสิครับ เพราะบทสรุปของเรื่องครับ ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ตัวละครไม่สมหวัง และจบได้อย่างไม่ happy ending หรืออาจจะร้ายแรงถึงขั้นตาย และนี่คือ 4 อันดับหนังไทยที่ต้นเรื่องสดใส แต่ตอนจบกลับตับพัง อันดับ 4 น้ำพริกลงเรือ หนังแนว comedy ที่ยังไม่ต้องดูเนื้อหาข้างใน ก็รู้แล้วว่าต้องตลกโปกฮาแน่นอน เพราะแค่เห็นหน้านักแสดงดาวตลกมารวมตัวกันแล้วเนี่ย ก็เตรียมขำปอดโยกได้เลยครับ
ข้างหลังใครอยู่คะ
กูเองไข่เค็มพ่อมึงไง
อ๋อเหรอ ดี
เฮ้ย อีกระเทยอี มันแดกอะไรเข้าไป
หนังเรื่องนี้ว่าด้วยเรื่องราวของเหล่าอดีตทหารมือดีที่ถูกเรียกตัวให้กลับมารับใช้ชาติในปฏิบัติการเฉพาะกิจ พวกเขาจะต้องใช้ความสามารถที่มีของแต่ละคนไปจัดการปราบปรามแก๊งมาเฟียที่ใช้น่านน้ำไทยเป็นที่ลักลอบขนยาเสพติด หากภารกิจนี้สำเร็จ พวกเขาจะได้รับเงินรางวัลเป็นการตอบแทน และสามารถเอาไปตั้งตัวทำสิ่งที่ตัวเองฝันได้ หนังเรื่องนี้ก็ดูเป็นหนังตลกตลกที่ขายความฮาแบบสูตรสำเร็จที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะฮะ แต่ตอนจบของเรื่องกลับกลายเป็นความตลกร้ายไปซะอย่างนั้นนะครับ นั่นคือฉากที่ต้นหอมตัวละครทหาร LGBTQ พยายามปกป้องเพื่อนในทีม จากการยิงต่อสู้กับกลุ่มของตัวร้าย แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นตัวเองที่ถูกยิงแทนจนเสียชีวิตในตอนจบ อันดับ 3 ข้าวเหนียวหมูปิ้ง หนังเรื่องนี้เป็นหนังดราม่าชีวิตที่ดูหม่นๆนะ แต่แฝงไปด้วยความสดใสของชีวิตเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่ครอบครัวมีปัญหาจนต้องถูกนำมาฝากเลี้ยงไว้กับญาติ เธอชื่อว่าข้าวเหนียว กับลูกหมาจรจัดที่ชื่อว่าหมูปิ้ง ทั้งสองได้บังเอิญมาพบกันในเวลาที่ต่างฝ่ายต่างเหงาและโดดเดี่ยว จนก่อเกิดเป็นมิตรภาพความสุขเล็กๆ ของกันและกัน แต่ความสุขในหนังเรื่องนี้มันสั้นเหลือเกินครับ เพราะในวันหนึ่งครับ เจ้าหมูปิ้งได้หายตัวไปทำให้เด็กหญิงข้าวเหนียวนะครับ รู้สึกเป็นทุกข์ในใจ เพราะว่าหมูปิ้งเนี่ยเปรียบเสมือนความสุขในโลกทั้งใบของเธอในช่วงเวลานั้น เธอจึงพยายามออกตามหาเจ้าหมูปิ้งไปทั่ว แต่ตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับทำให้เธอนะครับต้องร่อนเร่ไปทั่ว จะกลับบ้านก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้ากลับไปเนี่ยเธอคิดว่าที่บ้านจะต้องดุด่าว่าเธออย่างแน่นอน จนเวลาผ่านไปครับ ตอนนี้เจ้าหมูปิ้งโตกลายเป็นหมาตัวใหญ่แล้วครับ แถมชีวิตดีขึ้นกว่าเก่าอีกด้วย เพราะว่าได้มีไฮโซผู้หญิงนะครับบังเอิญไปขับรถเฉี่ยวชนเจ้าหมูปิ้งนะครับ คุณหญิงไฮโซคนนี้ก็รับผิดชอบนำเจ้าหมูปิ้งนะครับไปเลี้ยงดูชุบตัวจนกลายเป็นหมาไฮโซไปเลย กลับมาอีกด้านหนึ่งครับ ตอนนี้ข้าวเหนียวก็กลายเป็นเด็กขายพวงมาลัยเต็มตัวแล้วนะครับ และในที่สุดครับ โชคชะตาก็ได้นำพาเจ้าหมูปิ้งและเด็กหญิงข้าวเหนียวได้มาพบกันอีกครั้งนึงครับ ตอนนั้นเนี่ยที่เจ้าหมูปิ้งเห็นเด็กหญิงข้าวเหนียวกำลังขายพวงมาลัยอยู่เนี่ยก็เห่าโฮ่งๆใหญ่เลย เพราะว่าเจ้าหมูปิ้งเนี่ยจำข้าวเหนียวได้ แต่น่าเสียดายครับที่เด็กหญิงข้าวเหนียวเนี่ยจำเจ้าหมูปิ้งไม่ได้ ก็ดันกลายเป็นเจ้าหมาโตๆไปซะแล้ว เชื่อว่าคนที่ดูหนังเรื่องนี้ก็ต่างคาดหวังให้ตอนจบเนี่ยทั้งคู่เนี่ยจำกันได้และก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน แต่น่าเสียดายที่ตอนจบของหนังเรื่องนี้ไม่ได้ใจดีอย่างนั้นสิครับ เพราะว่าเด็กหญิงข้าวเหนียวเนี่ยได้เกิดประสบอุบัติเหตุถูกรถมอเตอร์ไซค์ชนขณะเดินข้ามถนน เจ้าหมูปิ้งที่เห็นอย่างนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปหาเด็กหญิงข้าวเหนียว หมูปิ้งเนี่ยก็พยายามเลียข้าวเหนียวให้ตื่น และก็ให้จำหมูปิ้งได้ ข้าวเหนียวก็จำเจ้าหมูปิ้งได้ครับ แต่สุดท้ายเธอก็ไม่รอดครับ อันดับ 2 ม.3 ปี 4 เรารักนาย หนังรักที่เป็นกระแสมากในยุค 2000 ที่วัยรุ่นหนุ่มสาวติดต่อหากันผ่านทางแชท MSN หนังเรื่องนี้เล่าเรื่องราวความรักของ 4 ตัวละคร คือ นัทน้องชายม.3 กับที พี่ชายปี 4 สองพี่น้องจากกรุงเทพ ที่ได้มาพบรักกับอีกสองสาวที่อยู่ภูเก็ต เจน น้องสาวม.3 และจูน พี่สาวปี 4
นัดใช่ปะ
แต่จริงๆอะสวยกว่าในเมลอีกนะ
ถึงจะอยู่ห่างไกลกัน แต่พวกเขาก็ถูกนำพาให้ได้มาพบกัน โดยมี MSN เป็นสื่อกลาง จนก่อเกิดเป็นความรักของวัยรุ่นวัยใสขึ้น ถึงแม้จะเป็นหนังรักโรแมนติกคอมเมดี้ที่ดูแล้วฟินจิกหมอนก็ตาม แต่ตอนท้ายเรื่องกลับทำให้คนดูช็อกอย่างแรง เมื่อหนังเรื่องนี้เลือกที่จะใส่ปมดราม่าเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว จนคนดูเนี่ยปรับอารมณ์แทบไม่ทันเลยครับ นั่นคือการตายของตัวละครเจน น้องสาวม.3 ที่เกิดประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่พี่สาวตัวเองเป็นคนขับ จนกลายเป็นปมฝังใจของพี่สาวไปเลย ซึ่งเป็นซีนท้ายเรื่องที่ผมและรวมถึงอีกหลายๆคนที่ดูนะครับ ต่างก็ไม่ชอบซีนนี้เอามากๆเลย ก็ไม่เข้าใจหนังเหมือนกันนะดำเนินเรื่องดีมาเกือบทุกอย่างแล้วอะแต่ดันมาสะอึกที่ไอซีนเนี้ยซีนเดียวดูแล้วคือแบบโอ้โห shot feel มากๆ อันดับ 1 Friendship เธอกับฉัน หนังรักและมิตรภาพวัยเรียนที่จะนำพาให้คุณหวนคิดถึงช่วงเวลาวันๆในยุค 90 ไม่ว่าจะเป็นบทเพลง สถานที่เที่ยวของวัยรุ่นยุคนั้น และธรรมเนียมที่นิยมทำในวันสุดท้ายของการศึกษาในโรงเรียน นั่นคือการเขียน friendship เพื่ออวยพรหรืออำลาให้กับเพื่อนนักเรียนด้วยกัน ดูไปดูมาแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้ในตอนแรกมันดูเป็นหนังรักในวัยเรียนที่แบบดูใสใสมากๆอ่ะใสกว่านี้ก็น้ำแร่แล้วอ่ะ <laughs> มันก็ดูไม่มีพิษไม่มีภัยเลยนะ คือแบบมันดูแล้วมันดีอ่ะ มันทำให้เราคิดถึงในช่วงยุค 90 จริงๆนะ กลิ่นอายของหนังเรื่องนี้มันแบบมีความลงตัวมากๆ แต่เมื่อหนังดำเนินเรื่องมาจนถึงตอนสุดท้าย ความรู้สึกดีๆทั้งหมดที่ดูมากลับแหลกสลายหายไปในพริบตา เพราะตอนจบของหนังเรื่องนี้ครับ มันหดหู่เกินกว่าจะรับไหวจริงๆ พระเอกและนางเอกมีเหตุที่จำเป็นจะต้องแยกจากกัน เพราะทั้งคู่ครับจะต้องย้ายตามครอบครัวไปจังหวัดอื่น พวกเขาก็ตัดสินใจแล้วว่าจะมาเจอกันที่โรงเรียนเพื่ออำลากันก่อน แต่พวกเขาก็ดันคลาดกันครับ พระเอกเนี่ยนั่งรอนางเอกที่สวนสาธารณะจนฝนตก ส่วนนางเอกนั้น ก็ดันวิ่งไปเจอเข้ากับสามชายฉกรรจ์ Peck of Ice และหนึ่งในสามชายฉกรรจ์นั้นครับ มันก็เคยเป็นคู่อริของพระเอกมาก่อน มันจำนางเอกได้ว่านางเอกเนี่ยรู้จักกับพระเอก และมันก็เกิดความคิดที่อยากจะแก้แค้นพระเอก โดยมาลงที่นางเอกแทน ผมไม่บอกก็คงรู้นะครับว่าพวกมันจะทำอะไร ทำให้สุดท้ายครับ พระเอกและนางเอกก็ไม่ได้เจอกันในวันนั้นอีกเลย แต่หลายปีต่อมาพวกเขาก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งครับ ตอนนี้พระเอกและเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยโตเลยกันหมดแล้วนะครับ มีหน้าที่การงานมีครอบครัวแล้ว โดยเฉพาะพระเอกเนี่ยยังสุขภาพแข็งแรงดูดีอยู่เลย แต่นางเอกนะสิครับ อยู่ในสภาพป่วยเป็นโรคร้าย นอนโทรมติดเตียง เพราะผลจากการถูกทำไม่ดีไม่ร้ายในครั้งนั้นนั่นแหละครับ แต่สุดท้ายนางเอกก็ได้จากไปอย่างสงบ คือคนละเรื่องกับตอนต้นเรื่องเลยนะ ที่ต้นเรื่องสดใส แต่พอถึงตอนจบแล้วเนี่ยมันกลับ dark มากๆ จนหนังเรื่องเนี้ยถูกจัดอันดับให้เป็นหนังที่จบได้ มากๆ ตัวอย่างหนังที่ผมนำมาในวันนี้ก็เป็นเพียงแค่บางส่วนของหนังไทยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีหนังเรื่องไหนเนี่ยที่แบบเข้าทำนองต้นเรื่องสดใส แต่ตอนจบเนี่ยตับพังแบบเนี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์วิดีโอนี้ได้นะครับ มาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรโปรดติดตามกันครับ